สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังลายไม้นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หลังลายไม้พระชุดนี้จะไม่ค่อยพบเจอที่ไหนได้ง่ายๆนะครับโดยเฉพาะสื่อหรือว่าสมัยก่อนก็จะเป็นหนังสือพิมพ์นะครับจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าส่วนมากนะครับพระชุดนี้จะตกอยู่ในการครอบครองของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับเป็นส่วนมากนะครับเลยไม่ค่อยมีปรากฏออกมาเป็นสื่อนะครับบางคนหรือบางท่านพบเจอหรือพบเห็นในรูปภาพหรือว่าอาจจะได้พบของจริงนะครับก็อาจจะตีเป็นว่าพระนอกพิมพ์ไปพูดตรงๆก็คือเป็นพระเก๊พระอะไรนะครับแต่ท่านที่ได้พบและได้เจอท่านพึงระลึกไว้เสมอว่าพระชุดนี้ถ้าเกิดว่ามีการปลอมแปลงหรือลอกเลียนแบบออกมาคิดว่าท่านจะไปขายให้ใครนะครับเพราะว่าในเซียนใหญ่ๆของห้างก็เขาไม่เล่นในแนวนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นปลอมออกมาแล้วก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครผมบอกตรงๆนะครับพระชุดนี้เป็นพระแท้นะครับชุดดั้งเดิมก่อนที่จะมาเป็นพระยอดนิยมทั่วไปในปัจจุบันนะครับพระชุดนี้นะครับใครมีไว้พึงหวงแหนนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มีเครื่องตรวจวัดที่เทคโนโลยีก้าวไกลไปแล้วนะครับลองไปตรวจวัดลองไปตรวจหาค่าอายุพระดูนะครับผมว่าพระชุดนี้เก่าแท้นะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงนะครับสุดยอดครับ